ดาบิด เดเคอา อดีตมือกาว ของแมนยูไนเต็ด ทำเอาแฟนๆร้องลั่น เมื่อเจ้าตัวกลับมาที่เมือง แมนเชสเตอร์ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ดาบิด เดเคอา ไม่ได้รับการต่อสัญญาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ด ในช่วงซัมเมอร์นั้น สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลง ทางทีมว่าต้องการผู้รักษาประตูที่มีความสามารถ และมุมมองการเล่นที่ตรงกับวิสัยทัศน์ของนายใหญ่แห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในขณะนั้น ทั้งนี้กุนซือของยูไนเต็ด คนปัจจุบันมีประวัติคุมสโมสร อาแจกในลีกเอรีดีวีซี ซึ่งทำให้เขามีความรู้จักกับองเดรโอนาน่าดี และมั่นใจในความสามารถของเขาเมื่อเทียบกับ เดเคอา ในช่วงเวลานั้น โดยเฉพาะที่ เดเคอา อาจมีการลดความสามารถบ้าง ในช่วงสุดท้ายของเวลาที่เขาอยู่กับแมนยู การที่ เดเคอา ลงภาพตัวเอง ในเมืองแมนเชสเตอร์บนอินสตาแกรม ย่อมทำให้เกิดการคาดการณ์และความหวังในหมู่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ ที่ว่าเขาอาจจะกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง โดยเฉพาะเมื่อแมนยูไนเต็ดอาจต้องการเสริมสร้างกำลังทีม ในเรื่องของการรักษาประตู หลังจากผลงานที่ไม่ค่อยดีของโอนาน่าในซีซั่นนี้